ผมวันนี้มาอยู่ในรายวิชาพีชคณิตนามธรรม บทที่2นะครับ เรื่องกลุ่ม เรามาดูข้อ 1 กันเลยครับ ข้อ 1 บอกว่านะครับให้ star เป็นการดำเนินการทวิภาคบนเซต Q นะครับ Q ก็คือตรรกยะนั่นเองนะครับกำหนดโดย A star B เท่ากับ AB ส่วน 3 สำหรับทุก AB เป็นสมาชิกของ Q นะครับ โจทย์บอกว่าจงพิสูจน์ว่า Q star เป็นกลุ่มสลับที่ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะพิสูจน์เนี่ย เราต้องรู้ว่าการพิสูจน์นี้จะต้องมีขั้นตอนในการพิสูจน์ทั้งหมด 4 ขั้นตอนด้วยกันครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้องพิสูจน์ว่า star มีสมบัติเปลี่ยนกลุ่ม 2 star มีเอกลักษณ์นะครับ 3 มีตัวผกผัน และ 4 นะครับ ขาดไม่ได้เลย โจทย์ถามว่าเป็นกลุ่มสลับที่ ดังนั้นเราต้องพิสูจน์ว่าเป็นกลุ่มสลับที่ด้วย เรามาเริ่มกันเลยนะครับ พิสูจน์นะครับ ขออภัยในลายมือด้วยนะครับ หนึ่งนะครับ เราต้องการแสดงว่า star เนี่ยมีสมบัติเปลี่ยนกลุ่ม มีสมบัติเปลี่ยนกลุ่มครับ ต่อไปนะครับเราต้องรู้นะครับ ถึงสัญลักษณ์ของมัน สัญลักษณ์ของมันนะครับคือ for all A B C นะครับ เป็นสมาชิกของ Q นะครับ ขอโทษนะครับ และ A star วงเล็บ B star C นะครับ คุ้นๆไหมครับ เท่ากับวงเล็บ A star B แล้วก็ star C ครับ สัญลักษณ์นี้สำคัญนะครับ เราต้องจำให้ได้นะ ต่อไปนะครับ เราจะพิสูจน์ว่านะครับ กลุ่มนี้ต้องเท่ากับกลุ่มนี้ทำยังไงนะครับ เราดูกันนะ เริ่มจากกลุ่มแรกนะครับ วิธีการทำนะครับ เราจะทำในวงเล็บก่อนนะครับ ซึ่งในวงเล็บของเราเนี่ยมันคือ b star c แต่ว่าโจทย์เนี่ยเป็น a star b เราไม่ต้องสนใจครับ เราแค่เปลี่ยนตัวแปรเท่านั้นเองนะครับ ก็จะได้ว่านะครับ a เนี่ยเราเขียนมาเหมือนเดิมก่อนในวงเล็บของเรานะครับ a star b เท่ากับ ab ในวงเล็บของเราเป็น bc เราก็เปลี่ยนเป็น bc เลยนะครับ เราก็จะได้ bc ส่วน 3 แบบนี้นะครับต่อไปนะครับ ให้เราดูเหมือนเดิมครับ ดูนะครับ ให้ a กับตัวเนี้ยนะครับ เป็น 2 ตัวนี้ให้ได้นะครับ a นะครับ ก็จะเป็น a ตัวนี้ แล้วทั้งหมดนี่นะครับ ก็คือ b ตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วเราก็จะทำให้เป็นตัวนี้ได้นะครับ เป็นได้อย่างไรนะครับ ก็ a นะครับ a นะครับ แล้วอันนี้ก็เราก็ต้องยกมาหมดเลยนะครับ ก็จะเป็น b c ส่วน3นะครับ ถามว่าเสร็จหรือยังนะครับ ยังนะครับ เพราะว่าเรายังขาดส่วน3นี่นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จับคูณหารกันปกตินะครับ ก็จะได้ว่า a b c เราเห็นว่าส่วนเนี่ยมันซ้อนกันอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็จับมาคูณเลยก็จะได้9แบบนี้นะครับเราได้ก้อนแรกมาแล้ว ต่อไปเราต้องพิสูจน์ก้อนนี้นะครับ ให้มันเท่ากับก้อนนี้นะครับทำกันเลย A star B star C เท่ากับเหมือนเดิมเลยครับ อันนี้น่าจะง่ายกว่าอันนี้นะเนี่ย A star B นะครับ เหมือนนี่เลย เราก็จะได้ก้อนนี้ออกมาเลยครับ เป็น AB ส่วน3ครับ star อยู่กับ C นั่นเองต่อไป จะเท่ากับ เท่าไหร่ครับ เหมือนเดิมครับดู2ตัวนี้ให้เป็น2ตัวนี้ให้ได้ นะครับ เราก็ยกนี่มาทั้งก้อนเลยเนาะ a b ส่วน3นะครับ ใส่วงเล็บให้มันสักหน่อย คูณอยู่กับ c แบบนี้นะครับ ลืมไม่ได้นะครับคือส่วน3ของมันนะครับ ถ้าลืมนี่ผิดเลยนะ เท่ากับเท่าไหร่ครับ a b c นะครับ ส่วนซ้อนกันจับคูณเลย นะครับเราจะเห็นว่า2กลุ่มนี้นะครับมันเท่ากันนะ เรามาสรุปกันดีกว่าแสดงว่า ครับ ดังนั้น A star วงเล็บ B star C ครับจะเท่ากับวงเล็บ A star B แล้วก็ star C ใช่ไหมครับ เท่ากัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย star ของเรานะครับ ก็ มีสมบัติ การเปลี่ยนกลุ่ม ครับ เรียบร้อยนะครับใน ขั้นตอนแรกของเรา นะครับ star มีสมบัติการเป็นกลุ่ม เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนที่2กันเลยครับ